ตอนนี้เราอยู่ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งครับนี่ก็เหมือนเดิมครับเห็นภาพนี้ฮะคงจำกันได้นะครับนี่คือภาพของเด็กประถมนะครับทางคุณครู ทางโรงเรียนและก็ทางโรงพยาบาลมาร่วมมือกันครับให้เด็กเขียนนะฮะเมื่อมีเป้าหมายครับเด็กเขียนภาพให้กับ คนไข้และคุณหมอนะฮะเด็กก็จะมีกำลังใจ เขียนสวยก็จะทำให้ คนไข้ตั้งใจ มีกำลังใจที่จะทำให้ตัวเองหายเร็ว แล้วก็เขียนขอบคุณคุณหมอคุณหมอก็จะนะฮะมีความพยายามที่จะรักษาคนไข้ แล้วนะฮะเด็กๆก็มีความพยายามคุณหมอก็มีกำลังใจคนไข้ก็มีกำลังใจ เป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นนะฮะก็ใช้วิธีแบบนี้ ถ้าเด็กเขียนภาพเฉยๆก็อาจจะไม่มีกำลังใจเท่าไหร่ แต่ถ้า นะฮะให้เขียนภาพ นี่คือเด็กประถมที่อยู่ในละแวกโรงพยาบาลนี้นะครับ ก็ง่ายๆนิดเดียวทางโรงพยาบาลก็แค่มาคุยกับทางโรงเรียนถ้าวันไหนเด็กๆเขียนภาพมา ก็นะฮะ เอามาแปะที่โรงพยาบาลได้นะแล้วที่โรงพยาบาลก็จะมี แรงบันดาลใจ แล้วก็มีคนไข้มีกำลังแรงบันดาลใจแล้วก็คุณหมอมีแรงบันดาลใจนะครับดูภาพนี้ครับสวยไหม แต่ละคนแต่ละคนก็จะออกแบบอย่างสวยงามตั้งใจมากเลย ดูนะมีสีอะไรที่ผสมกันนะเขียนว่าอะไรครับเขียนว่าอะไร วันนี้เขียนว่าอะไรโคโรนาโนะ คันจาซัง โอ นาโซโนนิ เซนดคุโอดาชิเต คุเรเตอาริกาโตนี่หมายถึงอะไรครับแต่ว่า ในช่วงนี้เป็นช่วงโควิดนะฮะก็คือ ทางคุณหมอขอบคุณคุณหมอที่ ตั้งใจที่จะรักษาให้กับคนไข้อย่างเต็มที่ขอบคุณมากนะครับเด็กๆก็จะได้เขียนด้วยแล้วก็เด็กๆก็จะเรียนรู้เรื่องการชมเชยคน ให้กำลังใจคนด้วยครับได้ ความคิดได้ไอเดียต่างๆจากการเขียนเนี่ยแหละครับ เยี่ยมเลยนะฮะผมว่าถ้าประเทศไทยเรามีวิธีการแบบนี้ ก็จะดีมากๆเลยในการที่จะทำให้ คนไข้หรือคุณหมอหรือเด็กนักเรียนมีความสุขแบ่งความสุขกันได้ครับเยี่ยมเลย